คำถามเดียวกันนักข่าวก็ไปถาม
นายก
นายกเศรษฐา
ใช่นายกนิดก็ถูกถามคำถามนี้เหมือนกัน
<laughs> ไปฟังนะครับว่านายกว่าอย่างไร
เชิญค่ะ
ท่านนายกค่ะล่าสุดเห็นมีลงนามคำสั่งแบ่งงานให้กับรองนายกรัฐมนตรีใหม่
ครับครับ
ทำไมมีการดึงกระทรวงยุติธรรมกลับคืนนะคะ
ก็ตามความเหมาะสมก็ตามความเหมาะสมฮะ
ท่านรองสมศักดิ์จากเดิมที่ดูยุติธรรม
ท่านก็เพราะท่านเองท่านก็ดูท่านรองสมศักดิ์ก็ไปดูเรื่องสาธารณสุขแทน ท่านเป็นสสพื้นที่ท่านก็น่าจะเข้าใจความต้องการของพี่น้องประชาชนได้ดี ท่านพีรพันธ์เองก็เป็นอดีตผู้พิพากษาและมีความรู้ความสามารถทางด้านผมว่าทำอย่าไปคิดมากครับทำให้คนอยู่ตรงจุดมากกว่า นะครับแล้วก็มันเป็นการ ใช้คำว่าอะไรมันก็เป็น คือคุณพีรพันธ์เองจริงๆก็ไม่ใช่พรรคเพื่อไทยท่านเองก็เป็นพรรครวมไทยสร้างชาติ นะครับเราก็ไม่ได้ยึดติดอะไรกับใครเป็นพรรคไหนต้องดูตรงไหนตลอดเสมอไป อย่างเช่นกระทรวงเกษตร คุณท่านรองนายกภูมิธรรมก็เป็นคนดู ใช่ไหมครับมันก็สอเห็นอย่างหนึ่งว่าการทำงานร่วมกันหลายๆภาคส่วนเนี่ยหลายๆพรรคเนี่ยมันก็มีอะไรที่มันดีขึ้นได้
มันมีการเชื่อมโยงว่าเป็นเพราะท่านรองสมศักดิ์มีการวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของ
มันไม่ใช่
กรมราชทัณฑ์ด้วยหรือเปล่ารวมถึงว่าโยน
ไม่มีแน่นอนครับไม่มีเรื่องนี้แน่นอนไม่เกี่ยวแน่นอน ยืนยันครับ
โอเค คำแรกอย่าไปคิดมาก คำที่สองไม่เกี่ยวกับเรื่องที่รองนายกสมศักดิ์ออกมาเปิดประเด็นทักษิณ120 วันเยอะแยะเกือบจะรายวันในช่วงหลังๆ
ไม่เกี่ยวแน่นอน ใช่ท่านนายกบอกไม่เกี่ยวแน่นอน
โอเค